จากเหตุอุทกภัยน้ำท่วมที่ภาคเหนือนะครับ ถือว่าหนักที่สุดในรอบปี และพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดเชียงราย บ้านเรือนเสียหายอย่างหนักกันเลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชม ขาดแคลนทั้งอาหาร เครื่องอุปโภคบริโภคนะครับ และในวันล่าสุดที่ผ่านมา คุณผู้ชมก็จะได้เห็นเหล่าบรรดาศิลปินมากมายหลายท่าน ต่างระดมทุนช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมในครั้งนี้นะครับ และศิลปินทาง Workpoint ได้ยกทัพศิลปินหลายท่านเลยทีเดียว และเป็นสิ่งที่น่าซาบซึ้งใจมากเลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชม ที่ได้เห็นศิลปินดารานักร้องร่วมใจกัน โดยส่งต่อกำลังใจจากคนไทยไปยังพี่น้องชาวไทยด้วยกัน ผ่านทาง Workpoint ต่อมานะครับ ก็จะมีข่าวจากห้องข่าวบันเทิง ล่าสุดที่ผ่านมานะครับ โดยระบุข้อความว่าแฟนคลับไรอันเจ้าของลุงทุเรียน ตลาดสี่มุมเมือง มาร่วมบริจาคสิ่งของมากมาย สมทบให้บริษัท Workpoint ช่วยเหลือน้ำท่วมในโครงการคนไทยช่วยคนไทย แฮชแท็ก ส่งใจไปเชียงราย และนี่ก็คือการร่วมมือร่วมใจกัน ช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วม และคุณผู้ชมนะครับ ก็จะเห็นหลายคนต่างร่วมมือร่วมใจกัน ด้วยน้ำใจคนไทยไม่มีวันหมดสิ้น และก็ขอให้ทุกท่านที่เดินทางไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยในครั้งนี้ ปลอดภัยทุกคนนะครับ และขอให้ผู้ประสบภัยทุกคนผ่านพ้นวิกฤต และกลับมาเป็นปกติ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ ต่อมานะครับ ก็จะมีภาพความน่ารักของลูกชายไรอันกับน้องอีฟ ในงานล่าสุดที่ Imperial World สำโรงล่าสุดที่ผ่านมานะครับ โดยแม่อังได้ระบุข้อความว่า เป็นเพื่อนรักกันมานานมากๆ สมัยก่อนก็เคยมาประกวดที่ Imperium สำโรงด้วยกัน และน้องอีฟนะครับ ได้มาตอบบนเฟซบุ๊กของแม่อังอีกด้วยนะครับ โดยระบุข้อความว่าขอบคุณแม่อังมากค่ะ แม่แม่แน่นมาก อดถ่ายรูปตอนลงเวทีด้วยกันเลย และต่อมานะครับ น้องอีฟ ได้ระบุข้อความบนเฟซบุ๊ก โดยระบุว่ารับหน้าที่แทนแม่แม่ไปให้รางวัลไรอัน นานๆเพื่อนได้เจอกัน ความหยอกเอินเบาๆต้องมา ขอบคุณไรอันที่ช่วยขึ้นร้องเพลงบนเวที แต่เสียงยังไม่พร้อมจริงๆ ครอบครัวนี้น่ารักไม่เคยเปลี่ยนเลย และนี่ก็คือภาพความน่ารักที่หลายคนเห็นแล้วนะครับ ต่างชื่นชมน้องอีฟ และน้องอีฟก็เป็นนักร้องสายประกวดตั้งแต่เด็กๆ และผ่านมาหลายเวทีเช่นเดียวกันนะครับ เป็นสาวสวยน่ารักและเสียงดีอีกคน และวันนี้มาให้กำลังใจลูกชายไรอันอีกด้วยนะครับ ในงานล่าสุดที่ผ่านมาที่ Imperium World สำโรง หากน้องอีฟนะครับ เสียงพร้อมกว่านี้ คุณผู้ชมก็อาจจะได้เห็นน้องทั้งสองคนร้องเพลงบนเวทีด้วยกันนะครับ ตามที่น้องอีฟระบุว่าไรอันชวนขึ้นร้องเพลงบนเวที และนี่ก็คือเรื่องราวและข่าวสารดีๆ ที่นำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ